สวัสดีค่ะ วันนี้เสียงเอมจะแหบเซ็กซี่นิดนึงนะคะ ขอให้ทุกคนช่วยเอมร้องเพลงได้ไหมวันนี้ เพลงอะไร ร้องได้ใช่ไหมมั่นใจเปล่า มา มองตาก็พอรู้ใจอยู่ ดูเธออย่าบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวัน จนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆว่าไง รู้สึกดีที่มีเธอนะ หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ หากเวลายังยั้งหัวใจของเราว่าไง พอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่าเวลาคงจะช่วยต่อ แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักใครรักเธอ หากเวลายังยั้งหัวใจของเรา This type of feeling you know I can hide that จะขอเวลาสักนิด can you provide that If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Cause all I want is you now, you now. So just be patient and wait, cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me. รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักว่า ที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ หากเวลายังย้ำหัวใจของเรา ขอบคุณค่ะ วันนี้จริงๆเสียงแหบมากเลยนะคะแต่ว่าอยากจะมาเจอทุกคนอยากร้องเพลงทุกคนฟังนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เพลงที่จบไปนะคะชื่อว่าเปิดใจไม่เปิดตัวค่ะก็แนะนำตัวกันอีกรอบนะคะ aim af สิบเอ็ด ค่ะ แค่พูดยังลำบากเลยมา วันนี้เอ็มก็มีอีกหนึ่งเพลงมาฝากกัน ขอทานน้ำก่อนขอทานน้ำก่อน อีกเพลงนึงคิดว่าทุกคนน่าจะช่วยเอ็มร้องได้โอเคไหมคะ ไปฟังกันค่ะไม่สนิทค่ะ แค่ คำว่าเพื่อน สั่งให้ฉัน เธอยังห้ามหยุดคิดไปไกล ยังห้ามหัวใจอยู่ไหมว่าไงนะ สั่งให้ฉัน ว่าไม่ควร ตอกย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนแต่สบตาทุกครั้ง หัวใจสั่น กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัยไปอย่างนั้นถ้าเธอ เธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเบาแต่คิดไปจริงจังบอกให้เธอฟังคำว่ารักเธอ เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปจะเก็บไว้ในใจดีกว่า ต่อไป โอ้ ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ ขอดูมือหน่อยแล้ว แค่สบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่นก็กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัยไปอย่างนั้นว่าถ้าเธอ เธอจะรักฉันหรือไม่ไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันเธอเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ขอบคุณค่ะ ว่าไงข้างล่าง ขึ้นมาร้องด้วยกันมาล่ะ ถ้าเธอ ไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันเธอเธอรู้ว่าฉันรักเราแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอเธอเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป โอ้ จะไม่พูดอะไรที่ ถ้าต้องเสียเธอ ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้เอ็มก็ไม่ได้มาคนเดียวขอเสียงปรบมือให้พี่ตี เอฟ ซี ด้วยค่ะ แล้ว
ขอบคุณเอมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ